สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ คลิปนี้ก็ เช่นเคยนะครับ มาพูดคุยเรื่องราวกับการ เกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตนะครับ สำหรับ ลูกเป็ดชุดนี้นะครับ ก็ลูกเป็ดอายุ นะครับสามสัปดาห์แล้วนะครับ สามสัปดาห์นะครับ ก็จะมีบาง บางตัวเล็กอยู่นะครับ เพราะว่าเป็ด มีอยู่ สามชุดนะครับสามรุ่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับฟักออกมาไม่พร้อมกันนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็มีสองสัปดาห์บ้าง สองสัปดาห์กว่านะครับสามสัปดาห์ประมาณนั้นนะครับนะ ก็ คลิปนี้นะครับ หลายคน อยากจะเลี้ยงเป็ดนะครับ อยากจะลดต้นทุนนะครับ คือนะครับ การที่เราเลี้ยงลูกเป็ดเราสามารถที่จะฝึกหรือหัดให้ลูกเป็ด กินอาหารแบบลดต้นทุนได้นะครับ แต่ถ้าเราเอาเป็ด สาวมาเลี้ยงนะครับ มันก็จะ หัดให้เขากินลักษณะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะครับ ก็เหมือนกับ ไม้แก่นะครับ ดัดยากนะครับ ก็ไม้อ่อนจะง่ายกว่าประมาณนั้นนะครับ ก็คือ มาเปรียบเทียบกับการเลี้ยงเป็ดลูกเป็ดระหว่างเป็ดสาวนะครับ การเลี้ยงเป็ดมันมันไม่ได้ยากเกินไปนะครับ มันขึ้นอยู่กับ ความชอบแล้วก็ขึ้นอยู่กับ สถานที่เราเลี้ยงด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ ชุมชนนะครับ พื้นที่อยู่ มีหมู่บ้าน อยู่ในหมู่บ้านหรือว่าอยู่ใกล้ ชุมชนนะครับ มันก็อาจจะทำส่งเสียงนะครับ ส่งเสียงก็ส่งส่งกลิ่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะรบกวน เพื่อนบ้านหรือว่าชาวบ้านละแวกนั้นประมาณนะครับ ก็ การเลี้ยงลูกการเลี้ยงเป็ดนะครับ อยากจะแนะนำให้เลี้ยงห่างไกลนะครับ จากชุมชนนะครับนะ นะครับไม่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องเสียงหรือว่า กลิ่นนะครับ รบกวนนะครับ ก็จะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง การที่จะลดต้นทุนนะครับ ผมแนะนำให้เลี้ยง ลูกเป็ดนะครับ เลี้ยงลูกเป็ดนะสำหรับมือใหม่นะครับ ควรที่จะเลี้ยงลูกเป็ดนะครับ ถ้าอยากจะลดต้นทุนนะครับ เลี้ยงไว้เก็บไข่ไว้กินเองนะครับ ในจำนวน สิบยี่สิบตัวนะครับ หรือห้าสิบตัวประมาณนั้นนะครับอย่าเยอะไปนะครับ แนะนำถ้าเลี้ยงไว้ กินเองเก็บไข่ไว้กินเองนะครับ ให้ เลี้ยงจำนวน ยี่สิบสามสิบตัวพอแล้วนะครับหรือต่ำกว่านั้นก็ว่าไปนะครับ ถ้าเราเลี้ยงนะครับแบบประหยัดต้นทุนนะครับคือจะเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ให้เลี้ยงในจำนวนที่น้อยๆนะครับ นะเพราะว่า ถ้าเป็ดโตมาแล้วไปเป็ดนะครับ มันจะกินเยอะนะครับ ซึ่งเราจะสามารถฝึกให้เขากินในช่วงนี้ได้นะครับ ถ้าเราถ้าเราอยาก จะให้ อาหารเขาแบบลดต้นทุน โดยการใช้ลำใช้ ข้าวเปลือก ปลายปลายข้าวนะครับ มาให้ มาเลี้ยงลูกเป็ดนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ลูกเป็ดคุ้นชินกับการกินนะครับ ก็เหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับ การเลี้ยงเป็ดนะครับ รุ่นปู่ย่าตายายรุ่น สี่สิบห้าสิบห้าสิบปีหลังนะครับ เขาเลี้ยงลูกเขาเลี้ยงเป็ดนะครับ แบบบ้านๆนะครับ มันก็ยังออกไข่ให้นะครับ โดยที่ไม่มีอาหารสำเร็จรูปนะครับ เขาจะใช้ลำ ปลายหรือว่าข้าวเปลือกให้เป็ดกินนะครับ เป็ดมันก็ยังไข่นะครับ ถ้าเรามาเปรียบเทียบทุกวันนี้นะครับ อาหารสำเร็จรูปนะครับ มันก็สะดวกง่ายขึ้น แต่มันก็จะ ทุกวันนี้ต้นทุนมันค่อนข้างสูงนะครับนะครับ ค่อนข้างสูง กระสอบหนึ่งก็สี่ร้อยอัพนะครับ สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบ ยันเกือบห้าร้อยต่อกระสอบนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบเราไปซื้อไข่กินเอง หรือเราจะมาเลี้ยงเองนะมันก็ ถ้าไปเปรียบเทียบลักษณะนั้นมันมันไม่คุ้มกันนะครับ ไม่คุ้มแน่นอนครับ เพราะว่าอะไร อาหารสำเร็จรูปนะครับมันแพงนะครับ ถ้าจะเลี้ยงให้อาหารสำเร็จรูปไปเลยนะครับ นะครับ คือ อ่า อยากจะลดต้นทุนจริงนะครับ ผมให้เลี้ยงผมแนะนำแนะนำให้เลี้ยงลูกเป็ดไปเลยนะครับ ฝึกให้เขากินตั้งแต่เล็กนะครับ จะเป็นลำเป็นปลายข้าวข้าวเปลือกอะไรนะผสม พืชผักต่างๆ ให้เป็ดกินนะครับนะครับ ซึ่งพอถึงอายุไข่ของเขามันก็ มันก็จะไข่ของเขาอ่า อ่าพอครบกำหนดนะครับห้าเดือนมันก็จะไข่ปกตินะครับนะครับ ซึ่งอัตราการไข่มันก็จะ สามารถคงที่ได้นะครับ คือคงที่ยังไงคือ เป็ดในจำนวน ร้อยตัวห้าสิบตัวมันก็จะไข่ให้เราประมาณสักสามสิบ สามสิบฟองสี่สิบฟองสูงสุดนะครับ ประมาณนั้นนะ มันก็สามารถทำให้เรา ได้ผลผลิตนะครับ ใกล้เคียงครับ ต้นทุนนะครับอาสารอาหารโปรตีนอะไรต่างๆนะมัน มันก็ อ่ามันก็ อ่าอย่างว่านะครับมัน สามารถที่จะบำรุงรังไข่หรือว่าทำให้เป็ดมันไข่ดกนะครับหรือว่า ทำให้เป็ดได้รับสารอาหารโปรตีนที่เพียงพอนะมันก็ต้นทุนมันสูงนะครับนะ ก็อยากจะแนะนำนะครับให้เลี้ยงเป็นลูกเป็ดดีกว่านะครับแล้วก็ จะเป็นพืชผัก ลำข้าวเปลือกปลายข้าวนะครับผสมให้ลูกเป็ดลูกเป็ดกินตั้งแต่เล็กเลยนะครับนะ มันก็จะสามารถประหยัดได้นะครับแต่พูดถึงนะครับ พูดถึงลำนะครับลำมันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะทุกวันนี้ผมว่ามันหายากแล้วนะครับ นะครับในแต่ละพื้นที่นะครับมัน ตามชนบทบางพื้นที่มันจะ ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับเพราะว่า แต่ละบ้าน ยุคทุกวันนี้นะครับมันก็ การทำนามันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับคนรุ่นใหม่ก็ ไปหาทำงานต่างถิ่นนะครับคนแก่คนเฒ่าก็ ไม่มีแรงทำนะครับกลายเป็นที่นาบ้าง บางส่วน ล้างนะครับว่างเปล่ากลายเป็นไร่อ้อยไร่มันประมาณนั้นนะครับ นาข้าวแทบจะไม่เห็นนะครับแล้วก็ ก็จะทำกันง่ายๆโดยการหว่านนะครับบางที่นะครับทุกวันนี้หว่านข้าวนะครับ มันมัน มันได้ผลผลิตน้อยมากนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับการทำนานะใช้ดำนะครับดำนานะครับ ใช้มือดำไม่นะครับมันก็ได้ผลผลิตค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ นะประมาณนั้นนะครับ พูดถึงลำนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับทุกวันนี้เพราะว่าผม มาไปซื้อนะครับแต่ละครั้งต้องไปมัดจำไปจองนะครับ นะครับโรงสีแต่โรงโรงสีนะครับ เป็นโรงสีย่อยๆนะครับตามชุมชนนะครับ เป็นโรงสีเล็กๆนะครับมันก็ คนเขาก็ใช้กันนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ปัญหามันคือ ลำมัน ขาดแคลนนะไม่มีนะครับก็การสีข้าวประมาณนั้นสีข้าวลดลงนะครับ นะเพราะว่าส่วนมากจะซื้อกินกันนะครับแถวชุมชนผมนะครับประมาณนั้นนะครับ นะก็ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะครับนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับการที่เราไปซื้อข้าวเปลือกในช่วงหน้าทำนามันก็สามารถที่จะ ก็ลดต้นทุนได้อีกอย่างหนึ่งนะครับนะ นะก็ลองลองไป แต่ละพื้นที่ลองไปดูนะลองหาเอานะครับ ลำนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาเป็นส่วนผสมอาหารให้ เลี้ยงลูกเป็ดนะครับหรือว่าเลี้ยงเป็ดนะครับมันก็ ค่อนข้าง หายากประมาณนั้นนะครับผมพูดได้เลยนะครับเพราะว่าผม ผมหาซื้อยากนะครับผมต้องไปจองนะครับต้องไปมัดจำเขาไว้นะครับถ้าไม่จองไม่มัดจำ เป็ดหมูที่ผมเลี้ยงมันก็จะไม่ได้กินนะเพราะว่าผมไม่มีโรงสีนะครับ นะครับ แนะนำนะครับการเลี้ยงลูกเป็ดให้ลดต้นอยากจะลดต้นทุนจริงๆนะครับให้เริ่มเลี้ยงลูกเป็ดไปเลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องไปเลี้ยง เป็ดสาวนะครับหรือเป็ดสาวมันเลี้ยงแล้วเอามาเลี้ยงเลยมันก็ ถ้าเราจะไปลดต้นทุนนะมันก็มันก็ได้ครับแต่มันก็ต้องใช้ระยะเวลาครับ เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราสอนให้ลูกเป็ดกินอาหารผสมที่เรามีวัตถุดิบต่างๆใน ในพื้นที่ที่เราหาง่ายนะมันก็จะ ช่วยในการผสมนะครับให้เป็ดกินได้ง่ายนะครับประมาณนั้นนะครับวัตถุดิบต่างๆแต่ละพื้นที่มัน ค่อนข้างที่จะ หาง่ายยากต่างกันประมาณนั้นนะครับ แต่นะครับการลดต้นทุนนะครับ สำหรับ ลูกเป็ดนะครับก็อยากจะให้ลดต้นทุนตั้งแต่ ฝึกให้เขากินนะครับไม่ว่าคุณจะผสมอาหารอะไรใช้วัตถุดิบอะไรผสมนะครับ ก็นะครับก็สามารถที่จะสอนให้เขากินตั้งแต่ ลูกเป็ดไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันจะเป็นลำ เปลือกข้าวเปลือกปลายข้าวนะครับ หรือจะเป็นอะไรต่างๆพืชผักนะครับประมาณนั้น ฝึกให้เป็ดกินนะครับตั้งแต่เล็กเลยนะครับ มันก็จะช่วยให้เรา ไม่ต้องไปซื้ออาหารสำเร็จรูปซึ่งราคาก็แพงๆนะครับ อันนี้เหมาะในการเลี้ยงสำหรับ คนที่อยากเลี้ยงไว้ เก็บไข่ไว้กินเองนะประมาณนั้นครับอยากจะแนะนำ ฝึก หรือว่าหัดให้ลูกเป็ดกินอาหารลดต้นทุนเลยนะครับนะครับ ก็ประมาณนะครับก็ผมไม่มีอะไรมากมายก็มาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี นะครับหลายคนอยากจะลดต้นทุนนะครับก็สอบถามมาใช้ส่วนผสมแบบนี้แบบนั้นได้ไหม วิธีลดต้นทุนอาหารเป็ดแบบนั้นแบบนี้มันคุ้มไหมนะครับ พูดถึงนะครับการลดต้นทุนมัน ในเชิงถ้าเราเลี้ยงในจำนวนเยอะๆนะครับถ้าเราลดต้นทุนนะ โดยการผสมนะครับ มันก็จะทำให้เรา ดีไม่ดีเราขาดทุนไปเลยนะครับเพราะอะไรนะครับ เป็ดนะครับมันไม่ไข่นะครับเป็ดไม่ไข่หรือว่าไข่น้อยนะครับประมาณนั้นนะครับการที่เราจะเลี้ยงเป็ดขายไข่นะครับมัน ไม่คุ้มนะครับถ้าเราจะลดต้นทุนลักษณะนั้นนะครับ เราต้องเน้นที่อาหารสำเร็จรูป มีโปรตีนให้เพียงพอประมาณนั้นนะครับ นะแต่ถ้าเราเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับเราก็สามารถที่จะฝึกให้เขากินได้สอนให้เขากินได้ นะครับ นะหัดให้เขากินประมาณนั้นนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับที่วิดีโอนี้ผมก็ มาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านที่ติดตามผมอยู่แล้วก็ สนใจค่อนข้างมากแล้วนะครับกับการเลี้ยงเป็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดสาวนะครับลูกเป็ดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มที่จะสนใจพอสมควรนะครับกับ ช่องของผมนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับ กำลังใจ Subscribe นะครับแต่ละซับนะครับกดไลค์กด แชร์นะครับกดถูกใจนะครับหรือ จะแชร์ก็ยิ่งดีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจหลายๆคนที่ ให้กำลังใจผมในการ สนับสนุนให้ผม ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆทุกๆวันนะอัปเดตให้กับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะครับอาจจะมีสาระบ้างไม่มากก็น้อยประมาณนะครับอาจจะได้รับประโยชน์ ไม่มากหรือน้อยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม